อ่าสวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นป .หก ที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูก็มาแจกใบงานที่โรงเรียนนะ อ่าตั้งแต่เที่ยงถึง ช่วงบ่ายๆบ่ายสามบ่ายสี่ อ่า เนี่ยนี่ในห้องเรียนชั้นป .ห้า นะ อ่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างพอดีว่าครูต้องมาแจกใบงานน้องเขาเพื่อไม่ให้ใช้เวลาว่าง ให้เปล่าประโยชน์ครูก็เลย ทำ คลิปลง YouTube เพื่อใช้สอนพวกเราอ่าของชั้นป .หก เนี่ย อ่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยส่งงานกันมาเยอะอ่าคิดแล้วก็ เด็ก สามสิบ คนก็ส่งมาประมาณ ยี่สิบ ได้ อีก สิบ คนนี้ก็ไม่ว่ากันบางคนอาจจะมีข้อจำกัด ในเรื่อง อ่าสมาร์ทโฟนไม่มีไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอ่าหรือ ต้องกักตัวไม่สามารถมารับได้ แต่ครูก็พยายามประสานงานนะให้ ให้นายบ้านหรือให้ครู อ่าหรือเพื่อนเอาไปให้ที่บ้าน ก็อยากให้เราได้ เรียนกันนะ อ่ะ วันนี้เนี่ยครั้งก่อนเราเรียนกฎหมายจราจรจำได้ไหมในหน่วยก่อนกฎหมายจราจร ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเรียนอีกสองกฎหมาย ที่ระดับชั้นป .หก เนี่ยต้องรู้ อ่าไม่รู้ไม่ได้แล้วต่อไปเดี๋ยวถ้าเกิดเธอไปทำความผิดจะไปบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้กฎหมายนี้เขาไม่ปล่อยนะอ่าวันนี้ก็วันที่วันพฤหัสนะ วันนี้เราจะมาเรียนกฎหมายทะเบียนราษฎร์ อ่ากฎหมายทะเบียนราษฎร์แล้วก็กฎหมาย ยาเสพติดให้โทษสองอัน ครั้งที่แล้วบอกแล้วเราในระดับชั้นป .หก เนี่ยเรียนสามแต่ครูก็มีเพิ่มอย่างอื่นบ้าง เพราะว่าในแบบฝึกหัดเนี่ยมีถามจากประสบการณ์ที่ครูสอนเด็กชอบถามเนี่ยกฎหมายอาญากฎหมายแพ่งคืออะไรครูก็มีเขียนอธิบายไว้ให้คร่าวๆอ่ะมาเข้าบทเรียนกันนะ พอเราเรียนจบเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนอ่าแน่นอนสิ่งที่เราได้ความรู้ก็คือเกี่ยวกับกฎหมายทะเบียนราษฎร์หรือทะเบียนราษฎรเนี่ยเกี่ยวกับการย้ายเข้าย้ายออกแจ้งเกิดแจ้งตายแบบนี้นักเรียนต้องรู้แล้วเผื่อที่นักเรียนอยู่กับคนแก่ที่บ้านคนแก่ที่บ้านเนี่ยเขาไม่รู้อ่าเธอก็ต้องไปหาผู้ใหญ่หรืออย่างน้อยก็บอกเขา ว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นนะ อ่าป .หก นี่ก็ใกล้จะโตเป็นวัยรุ่นแล้วอีก สองสาม ปีม สอง ม สาม ก็เป็นนายแล้ว อ่าก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น อีกอันหนึ่งก็เป็นกฎหมาย ยาเสพติดให้โทษ อ่ายาเสพติดนี่ก็สำคัญนะ เราก็ต้องรู้โทษมันอันตรายก็ไม่แนะนำให้ เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะที่ไหนเขาขายกันเขาเล่นกัน เราอยู่ห่างได้ก็อยู่นะครับนะเพราะว่ายาเสพติดเนี่ยมัน ไม่ให้ประโยชน์เลยเลยมันมีอยู่สองทางครับ อ่าไม่ถูกตำรวจจับ ก็ถูกเขาเก็บ ประมาณนี้ครับ ก็ทางที่ดีนะครับ เพื่ออนาคตของเราเนี่ย เราอย่าไปยุ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวนะ ก็จะมาสอนว่ายาเสพติดเนี่ย มีกี่ประเภทอะไรบ้าง โทษเป็นยังไงบ้าง อ่ามาเข้าบทเรียนเลย บทเรียนแรกเนี่ย กฎหมาย เกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ครูสรุปเป็น mind mapping ให้แล้วนะ ง่ายๆ สั้นๆ ในหนังสือเรียนเราเนี่ย ก็จะอยู่นี่ครับ หนังสือเรียนเราจะเป็นหน้า เจ็ดสิบห้า ถึงหน้า แปดสิบ ส่วน อ่ากล้องหล่น กล้องหล่นแป๊บหนึ่งนักเรียน ลมพัดแรงกล้องหล่น แป๊บหนึ่งนะ อ่า ดูพัง เดี๋ยวครูจัดกล้องแป๊บหนึ่งนะ อ่า นักเรียนดูพัง โอเค ได้นะ อ่า ขออภัยพอดีอยู่ที่ห้องแล้วเปิดหน้าต่างนะ อ่า เปิดหน้าต่างไว้แล้วก็ลมมันกันโชกพัดมาแรง จอโทรศัพท์ก็เลยล้มลง อ่า มาต่อ อ่าครูสรุปเป็น mind map นะ กฎหมายทะเบียนราษฎร์เนี่ย หนึ่งการแจ้งเกิด นักเรียนต้องแจ้งภายใน สิบห้า วันตั้งแต่ที่เกิดนะเผื่อทีต่อไปเธอเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยต้องรู้ไว้ สิบห้า วันก็ต้องไปแจ้ง การแจ้งตายเหมือนกัน ก็ต้องแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วัน อ่า แปลกใจไหมบางคนอยู่บ้านคนเดียวไปเจอตอนหลังตายแล้ว เอ้า แล้วแบบนี้ทำไงอ่ะ เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเกิน หนึ่ง วันแล้ว ไปตายอยู่ในบ้านไม่มีใครรู้ สองสาม วันแล้ว ไอ้ตรงนั้นไม่เขาไม่ว่ากันครับ เพียงแต่ว่าหลังจากพบผู้ตายเนี่ย เราก็ต้องแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำไมกฎหมายถึงออกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันมีกรณีแบบนี้ สมมติว่าอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ย อ่า เกิดพลั้งมือฆ่าคนตายเนี่ย พยายามปกปิดช่วงเวลา การตายไม่ยอมไปแจ้ง อ่า สมมติมีคนตายในบ้านเนี่ย ตำรวจมาปุ๊บ อ่า สองสามวันแล้วทำไมไม่แจ้ง อ่า มีเจตนาในการปกปิดหรือเปล่า อ่า ต้องการ เพราะว่าพอตำรวจไปเนี่ยเขาจะชันสูตร อ่า ผลการตายนะ ตายด้วยอะไร อ่า โดนทำร้ายไหม โดนสารอะไรนี้ไหม ถ้าเกิดเธอเนี่ยซ่อนเร้นหรือปกปิดเอาไว้ให้ผ่านไป สองสาม วัน เพราะคิดว่าสารนู้นที่ว่าใช้ในการฆ่าคนอื่นเนี่ย มันได้ล้างเจือเจือจางลงแบบนี้ เธอจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยเลยนะ ในกรณีที่ไม่รู้เขาไม่ว่ากัน แต่ให้แจ้งทันทีนี้สี่ชั่วโมง แต่ในกรณีที่รู้แล้วแล้วไม่แจ้งเนี่ย อ่า เขาจะดูเลยว่าเธอเนี่ยมีเจตนาปกปิดซ่อนเร้นไม่ยอมแจ้ง เขาจะ ตั้งเธอไว้เป็นผู้ต้องสงสัยก่อนในการฆ่าคนตาย ตรงนี้สำคัญนะ ต้องแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อมา การย้ายที่อยู่เข้าออกก็คือย้ายทะเบียนบ้านนี่แหละ เหมือนครูเนี่ยตอนไป บ้านหลังใหม่เนี่ยตอนแรกครูก็อยู่บ้านพ่อครู อ่าที่แถวขนส่งที่หาดใหญ่เนี่ยชื่อครูอยู่นั้นแต่พอตอนหลังเนี่ยครูก็ทำงานเก็บเงินก็ซื้อบ้านออกไปอยู่เองแถวเขตแปด อ่าครูก็ต้องไปที่อำเภอครับไปแจ้งย้ายออกอ่าภายในสิบห้าวันก่อนที่ครูจะย้ายเข้าบ้านเนี่ย อ่าครูก็แจ้งปุ๊บพอแจ้งก็แน่นอนก็ต้องพาหลักฐานครับบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเล่มเก่าแล้วก็เล่มใหม่ ครูก็ไปแจ้งย้ายออกพอสักพักย้ายออกแล้วปุ๊บก็ไปแจ้งย้ายเข้า แจ้งก็แจ้งที่อำเภอครับแจ้งที่อำเภอสำคัญนะเอกสารที่พวกเราต้องพกตลอดเนี่ยไปขี่รถเล่นไปไหนก็แล้วแต่นะครับอ่าบัตรประชาชนสำคัญสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยใช้ในบางกรณีในการติดต่อราชการต่างๆอ่าเช่นอ่าแจ้งเกิดแจ้งตายย้ายเข้าย้ายออกแต่สิ่งหนึ่งที่นักเรียนต้องพกให้เป็นนิสัยก็คือ บัตรประชาชน มีหลายกรณีบางคนไปขับรถเล่นแต่ไม่พกเป๋าสตางค์กระเป๋าสตางค์เนี่ยแล้วไม่มีบัตรประชาชน อ่า พอไม่มีบัตรประชาชนเนี่ย อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมีผู้ปกครองมาเอา ใบงานป สี่ รอแป๊บ
ไม่ได้ปกครองค่ะสบาย
อ๋อ อ๋อคิดว่าผู้ปกครองที่อัดคลิปอยู่
จะมาฝากค่ะ
อ๋อที่อัดคลิปลง YouTube อยู่ครับ
เอาเลยค่ะตามสบาย
ครับ อ่า อ่าครูมานะเอาน้ำมาให้อ่าขอบคุณมากครับน่ารักมาก อ่าคราวนี้มาต่อนะครับ บัตรประชาชนนี้สำคัญมากมีกรณี ที่ทางภาค เหนือเนี่ยมีเด็กวัยรุ่นเนี่ยขี่รถ เพิ่งออกข่าวไป ขี่รถไปแล้วตกเหวตาย เออตกเหวตายแล้วคราวนี้เขาไม่พบศพเขาหาตัวไม่เจอเพิ่งมาพบโหตายไปหลายปีแล้วคน ตัวอะไรก็ไม่เจอแล้วหน้าตาอะไรก็จำไม่ได้แล้วอ่าคราวนี้จะมาดูกับดูกระเป๋าดูสัมภาระอะไรเนี่ยก็ไม่มีเพราะไม่ยอมพกบัตรประชาชนเห็นไหมสมมุติว่าเธอไปนอนตายอืดอยู่เพื่อนดูไม่ออกแล้วแต่ถ้าเกิดเขาเจอบัตรประชาชนเนี่ยเขารู้ได้ไหมรู้ได้ทันทีอ่าเขาสามารถโทรไปในบ้านนี้ติดต่อที่อยู่นี้ผู้ปกครองอะไรแบบนี้อ่าหรือญาติแบบนี้มือถือก็เหมือนกันนะสำคัญเหมือนกันมือถือเดี๋ยวนี้มันทันสมัยขึ้นพอเกิดอุบัติเหตุเป็นไรเนี่ยอ่า กู้ภัยเนี่ยเขาก็จะเอามือถือของเราเนี่ยค้นหาชื่อพ่อแม่หรือครอบครัวหรือแฟนเนี่ยที่เราเมมไว้ติดต่อประสาน <coughs> เพื่อให้ทางบ้านได้ทราบดังนั้นโทรศัพท์สำคัญว่าไปไหนบัตรประชาชนสำคัญในยุคนี้เราต้องพกนะ อ่าไม่ใช่ออกมาขี่รถคิดว่าใกล้ๆใครจะไปรู้ขี่ใกล้ๆแบบนี้ อ่า อ่ะ ต่อมา ง่ายๆนะกฎหมายเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ <coughs> แจ้งเกิดภายในสิบห้าวันแจ้งตายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงย้ายเข้าย้ายออกก็ภายในสิบห้าวัน มาดู กฎหมายอื่นๆเดี๋ยวข้ามไปก่อนมากฎหมายในหนังสือเราก่อนกฎหมายอ่ายืนด้านนี้ก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็นกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษอ่าประเทศไทยเนี่ยเขามีกฎหมายมาตราไว้เกี่ยวยาเสพติดให้โทษห้าประเภทเรามาดูบ้างว่ามีอะไรบ้างแต่ละประเภทเนี่ยโทษการติดคุกการเสียค่าปรับไม่เท่ากันนะ ขึ้นอยู่กับจำนวนปริมาณที่การค้าการเสพทุกอย่างทั้งเสพก็มีความผิดอ่าผิดมากผิดน้อยค้า อ่าค้าอะไรที่มีโทษเนี่ยเขาแบ่งเป็นห้าประเภทอ่ามาดูประเภทที่หนึ่ง ให้โทษร้ายแรงครูขีดเอาไว้คำว่าร้ายแรงเช่น อ่าแอมเฟตามีนยาบ้านี่แหละอ่าไอแดงอะไรเม็ดเล็กๆเม็ดส้มๆเนี่ยไอแดงไอเขียวที่พวกเธอชอบพูดเล่นกันอ่ะอ่าเฮโรอีนเฮโรอีนเดี๋ยวนี้หาได้ยากแล้ว สมัยก่อนตอนครูเป็นเด็กเนี่ยครูจำได้บ้านครูที่ปากพนังนคร สมัยก่อนเฮโรอีนยุคนั้นเนี่ยระบาดหนักมาก คนนครเนี่ยลูกหลานวัยรุ่นติดกันแล้วน่ากลัวเขาต้องล่ามโซ่กันไว้ตอนนั้นครูยังเป็นเด็กแล้วคราวนี้ครูบังเอิญเนี่ยแถวละแวกบ้านครูเนี่ยมีคนติดเฮโรอีนเฮโรอีนสมัยก่อนเนี่ย ที่ครูเห็นภาพนะ อ่าครูว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวนะเขาก็ใช้เข็มเนี่ยฉีดเข้าเส้น อ่ามีหนังยางรัดฉีดเข้าเส้นแล้วคราวนี้พออาการลงแดงเนี่ยจะทุรนทุรายโวยวาย อ่าเขาต้องล่ามโซ่ไว้กับใต้ถุนน่ะแล้วก็ร้องโวยวายแล้วก็เขาจะร้อนเหมือนคนจะเป็นบ้าพ่อแม่ก็ต้องเอาน้ำพี่น้องก็ต้องเอาน้ำมาราดให้เย็นลงเรื่อยๆเป็นภาพที่เวทนามากสมัยก่อนครูยังได้ไปเห็นเลยสมัยก่อนใต้ถุนบ้านนักเลงวัยรุ่นหลายคนครับที่ติดเฮโรอีนร้ายแรงมากแต่สมัยนี้โชคดีที่ว่าเฮโรอีนเนี่ยมันหายไปจากบ้านเราแล้วไม่ค่อยมีข่าวแต่ไอ้ที่มาแทนนี่คือยาบ้า อ่าแต่ก็อันตรายเหมือนกัน ไอ้พวกที่ไปขึ้นเสาไฟฟ้าพวกที่ฟันฟันเฟือนเฟือนบางทีเนี่ยมันเล่นยาบ้าจน อ่าเส้นประสาทสมองอะไรเสียเสื่อมหมดแล้วเสียเส้นเขาเรียก อ่ะต่อมาประเภทที่สองให้โทษทั่วไปเห็นไหมอันนี้ร้ายแรงนะยาบ้าเฮโรอีนให้โทษทั่วไปเช่นมอร์ฟีนฟินโคเคนอ่ามอร์ฟีนมอร์ฟีนเนี่ยก็เป็นแบบฉีดเหมือนกันแต่ก็เบากว่าเฮโรอีนหน่อยครับ อ่าบางทีก็ไปใช้ ในการ อ่าบางทีก็ไปใช้ในการ อ่าแป๊บหนึ่งนะผู้ปกครองมาเอาใบงาน สวัสดีครับ เอาใบงานนะครับ สวัสดีอัดคลิปลง YouTube เลยก้อนเลย <laughs> พอไหนกับเสียอะไร
นี่นี่จะคุ้นเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวจะคุณนะ ก็มีชายไปเสียที่ก่อนนะ ผมลงคลิปแล้วเล่มนี้ลงงานนี้สองนาทีเลย ก็ใช้เล่มนี้ไปก่อนแต่สี่สัปดาห์คุณหนังสือใหม่ปีนี้ผมแจกอีกทีนึง เดี๋ยวก็ทำไปได้ก็เดี๋ยวแลกคลิปเดี๋ยวครูพาสังคมมาส่งเลย นี่ก็อัดคลิปซ้อมของตอนเช้า
ก็ก็สงสัยว่า สอน
เออท้ายลง YouTube เลย
อ๋อครับครับ
เพราะว่าไปซ้อนในโปรแกรมมันมันมันข่างมันซ้อนไม่ได้
อืม
มันกระตก ผมเลยอัด YouTube ก็เจอเด็กมันบอกเออเดี๋ยวเราจะ ให้เด็กไปแลกคลิปที่เราอัด
ครับนั่นแหละครูที่ก็อุตส่าห์ไม่ให้สอนให้เล็กมันนั่นแล้วก็ครับครับครับขอบคุณมากครับ
นั่นเลยครับ ครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
นั่นแหละครับเลยครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เดี๋ยวครับ
ครับผม อ่าต่อนะ อ่าผู้ปกครองนักเรียนป .สี่ นิชคุณมารับใบงาน อ่าครูให้ละอ่า ติดขัดนิดนึงไม่เป็นไรนะครูก็ดีใจที่เขาให้ความสนใจมารับใบงานอ่าต่อมา ต่อต่ออ้าวไม้ชี้ครูหาย อ่ามาอยู่คนเดียวนะอัดคนเดียวกล้องก็ล้มไปทีนึงแล้วเอออ่ะมาต่อเมื่อกี้ถึงให้โทษทั่วไปนะเช่นมอร์ฟีนฟินโคเคน อ่าพวกนี้ก็เป็นแบบพวกฉีด อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาจากผู้ปกครองแป๊บหนึ่งนะ อ่า
คุยต้องมาถูก
ไม่ต้องไม่ต้องครูตรวจแล้วครูกำลังอัดคลิปสอนที่ป .หก อยู่ อ่าหยิบเลยเราหนังสือแล้วใช่ไหมจิรยุทธ์ไม่เอาจริงเหรอเอรากอนเอรากอนเอรากอนไม่เอาหนังสือจริงใช่ไหม วันก่อนเขาให้ผิดไป
เออเนี่ย
ไม่รู้เขาให้ผิดเอาลูกนี้ไปก่อนอันนี้ของเก่าไม่เป็นไร ดูคลิปใน YouTube เสร็จยังไม่ดูเลย เดี๋ยว เล่มนี้เดี๋ยวไว้สิ้นเดือนนะครูสั่งอยู่ไม่มารอ อันนี้เก็บไว้เลยครูตรวจแล้วครูลงคะแนนแล้วในไลน์เก่งมากส่งมาทางไลน์เลยนะ อ่ะมาต่อ อ่าก็กัดเออไม่ใช่เอรากอนมาเอาหนังสือไปงานนะกับ กับกับใครนะกับ เอ่อ นิชคุณเมื่อกี้โอเคต่อมาให้โทษทั่วไปมอร์ฟีนฝิ่นโคเคนโอเคนี่ก็ประเภทที่สองนะโทษก็จะ อีกระดับหนึ่ง ต่อมาประเภทที่สามครับให้โทษมีลักษณะเป็นตำรับยาตำรับยาคือเป็นสารตั้งต้นนี่แหละเออไม่ใช่ตำรับยาคือเกี่ยวกับยา อ่าเกี่ยวกับเอาไปทำยาแต่บางทีคนก็ เอามา เอามาเล่นเอามาทำเป็นยาเสพติดครับเพราะยาเนี่ยบางทีมันมีฤทธิ์ทำให้เสื่องซึมอ่าหรือทำให้เคลิบเคลิ้มเพราะเป็นตัวยาอ่า แต่มีสารเสพติดให้โทษทั่วไปผสมเนี่ยก็มียาสารเสพติดพวกนี้มอร์ฟีนฝิ่นโคเคนทำให้เคลิ้มทำให้ทุเลาจากความเจ็บมอร์ฟีนเนี่ยอ่า ทหารว่าไปรบเนี่ยเขาจะมีมอร์ฟีนแท่งเป็นเข็มอ่าเป็นชุดปฐมพยาบาลเล็กๆเนี่ยเอาไว้เลยสมมุติว่าถูกยิงแล้วเจ็บมากเขาก็จะเอามอร์ฟีนเนี่ยรัดแล้วฉีดไปจะความรู้สึกหายเจ็บอ่าลืมเจ็บตรงนั้นไปเลยอ่าแต่ว่าคนเราก็เอามาส่วนผสม มาทำเป็นหัวเชื้อ น้ำเชื่อมยาแก้ไอน้ำเชื่อมเนี่ยยาแก้ไอที่เราเล่นแล้วก็ฝิ่นเนี่ยก็มาจากมอร์ฟีนเนี่ยเอามอร์ฟีนมาสกัดเป็นฝิ่น มาเล่นมาสูบมาเสพมาฉีดกัน <coughs> อ่ะประเภทที่สี่ สารเคมีหรือสารตั้งต้นที่ใช้ในการผลิตสารเสพติดประเภทที่หนึ่งที่สองเนี่ยสองตัวนี้ครับอ่ามันมีหัวเชื้อเราพวกพ่อค้ายาเนี่ยก็นำเข้ามาจากฝั่ง ฝั่งเพื่อประเทศเพื่อนบ้านมั่ง อ่าครูไม่พูดประเทศดีกว่านะอ่าจากประเทศเพื่อนบ้านบ้างก็เป็นสารตั้งต้นมีชื่อว่าอาเซติกแอน แอนไฮไดร กับสองตัวอาเซทิลคลอไรด์สองตัวนี้ครับเป็นสารตั้งต้นในการผลิตเฮโรอีนยาบ้ามอร์ฟีนฝิ่นโคเคนซึ่งโทษอันตรายมากยิ่งข้อสามข้อนี้เอ่อข้อข้อสี่เนี่ยโทษร้ายแรงมากเพราะว่าสารตั้งต้นเนี่ยแค่แท่งเดียวครับสามารถผลิตยาบ้าผลิต ผงขาวเฮโรอีนเนี่ยได้เป็นยาเคเนี่ยได้เป็นแบบ ล้านล้านเม็ด อ่าดังนั้นคนที่มี สารเนี่ยค้ายาเนี่ยโทษหนักนะอาจถึงขั้นประหารชีวิตเลย ต่อมาประเภทที่ห้ายาเสพติดที่ไม่อยู่ในประเภทที่หนึ่งถึงสี่กันเนี่ยหนึ่งถึงสี่ไม่อยู่ พวกพวกนี้ส่วนมากก็เป็นพวก สายสมุนไพรสายสมุนไพรก็มีกัญชา ใบกระท่อมพวกนี้ครับก็ถูกจัดอยู่ในสารเสพติดในหนังสือเรียนเรานะแต่จากการที่ดูข่าวเนี่ย ช่วงนี้เขาก็มีการใช้น้ำมันกัญชามีวิทยาศาสตร์เขาจะพยายามผลักดันให้กัญชากับใบกระท่อมเนี่ยออกจากสารเสพติดประเภทที่ห้าอยู่ อ่าเพราะ ดูแล้วมันไม่ได้มีโทษอันตรายถ้าเกิดถูกใช้ในทางที่ถูกต้องใช้ในปริมาณที่พอดีแต่ว่ากฎหมายก็ยังไม่ได้บัญญัติเป็นข้อชัดเจนอยู่นะยังมีความผิดอยู่กินน้ำท่อมอะไรแบบนี้หรือสูบกัญชาก็ยังมีความผิดอยู่เพราะว่ากฎหมายยังไม่ได้ตาลา ราชกิจนุเบกษาเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนทีตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นประเภทที่ห้าอยู่นะแต่ครูว่าว่าอีกคงอีกไม่นานนะประเภทที่ห้านี้น่าจะหายไป อ่าน่าจะหายไป แต่ไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าสูบกัญชาได้กินกระท่อมได้แบบนั้นไม่ใช่นะ ความหมายเอาออกไปเพื่อเอามาใช้เป็นเชิงยา นะมาใช้เป็นเชิงประโยชน์เชิงเชิงงานวิจัยอ่า ถ้าเกิดเอาไปใช้เป็นยาเสพติดไปสูบไปเสพไปกินน้ำแบบนี้ก็ยังผิดอยู่นะอ่ะโอเค เสร็จตรงนี้ เรามาดูนี่ในแบบฝึกหัดเรามีสิบข้อจะพูดถึงกฎหมายที่นักเรียนควรรู้ด้วยคราวนี้จากที่ครูสอนประสบการณ์ครูหลายปีเลย สอนมาป .ห้า เรื่องนี้ คำถามก็คือพอเด็กทำแบบฝึกหัดเด็กจะถามครูกฎหมายแพ่งคืออะไรครูกฎหมายอาญาคืออะไรครูก็ต้องมาอธิบาย อ่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นแค่ตัวเลือกหลอกในแบบฝึกหัด เราจะได้เรียนกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญาในระดับม หนึ่ง ม สอง ถ้าครูจำไม่ผิดนะแต่ไหนๆก็ถามแล้วถือว่าดี อ่าไม่รู้ใครถามนะครูบอกเอง อ่ากฎหมายแพ่งเนี่ย เกี่ยวกับการฟ้องร้องเป็นเงินความค่าเสียหายเป็นเงินเช่นขี่รถไปชนเขาตายแบบนี้แน่นอนก็มีความผิดอาญาก่อนอ่าก็โทษไปแล้วก็ปุ๊บร้องเรียกค่าเสียหายกันกี่กี่แสนกี่ล้านอะไรแบบนี้ก็ว่าไปครับอ่าหรือไป อ่า อะไรอะ ทำข้าวของเขาเสียหาย เราก็ฟ้องร้องกันเป็นตัวเงินหรือสั่งซื้อของแล้วแต่ไม่ส่งมา อ่าแต่ไม่ส่งมาให้ ตามตามข้อตกลงแบบนี้ทำให้เกิดความเสียหายเกี่ยวเงินเกี่ยวทองเนี่ยก็จะอยู่ในคดีแพ่งหมดเลย อ่าคดีแพ่งจำไว้เลยคดีแพ่งเกี่ยวกับการฟ้องร้องเกี่ยวกับค่าเสียหายเกี่ยวเงินเงินทองทองนี่แหละอ่ะ ต่อมากฎหมายอาญาอาญานี่คือศักดิ์สิทธิ์เลยเหมือนดาบอาญาสิทธิ์อะไรพวกนี้เพราะเป็นมาตราที่เอาไว้เป็นบทลงโทษมีความผิดชัดแจ้งทำผิดข้อนี้ต้องถูกอย่างนี้อย่างนี้ทำผิดข้อนี้ต้องจำคุกกี่ปีปรับกี่บาทแบบนี้ครับคราวนี้มันมีความผิดอาญาเนี่ยแบ่งโทษออกเป็นห้าขั้น อ่าห้าข้อนะครับอ่าเกี่ยวโทษที่มีความผิดห้าข้อ เริ่มแรกก็ริบทรัพย์สินในกรณีที่ฉ้อโกงหรือขายยาเสพติดเนี่ยอ่าวันใดหนึ่งเนี่ยเขาเกิดรู้มาว่าเธอร่ำรวยเพราะยาเสพติดแบบนี้ครับเขาก็จะริบทรัพย์สินหมดเลยหรือไม่เสียภาษีหลีกหนีภาษีนำเข้าของผิดกฎหมายแบบนี้บ้านที่เธอได้มาจากเงินนี้ก็ถูกริบทรัพย์สินหมดเลยต่อมาก็ปรับ ปรับนี้ก็ เช่น เสียค่าปรับในการทำความผิดหมวกกันน็อกอะไรแบบนี้ถึงมันจะอยู่ในกฎหมายจราจรที่เราเรียนมานะไม่ใส่หมวกน็อกปรับสามร้อยบาทห้าร้อยบาทแต่พอมาเสียค่าปรับเนี่ยมันก็อยู่ในกระบวนของกฎหมายอาญาอยู่เหมือนกันค่าปรับหรือขี่รถไวขี่รถเร็วเกินกฎหมายกำหนดเก้าสิบกิโลเมตรในเขตชุมชนหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรในเขตนอกอ่านอกชุมชนแบบนี้ก็มีค่าปรับห้าร้อยกล้องเดี๋ยวนี้ก็มีถ่ายภาพส่งมาถึงบ้านก็ต้องไปเสียค่าปรับที่ธนาคารกัน อ่ะกักขังกักขังนี่คือมีความผิดเช่นไปจับได้ว่าไปเล่นไพ่แบบนี้เหมือนดูในหนังแบบคดีเด็ดเห็นไหมคดีเด็ดพอปุ๊บตำรวจมาวิ่งหนีกันไปแอบในตุ่มไปอาบน้ำไปผัดข้าวบ้างตลกดีเอออันนั้นแหละแต่พวกความผิดนี้เนี่ยไม่ถึงกับว่าต้องติดคุกแต่ถูกกักขังไว้ก่อนรอญาติมาประกันตัวเสียค่าปรับ โอเคไหมไม่ไม่มีความผิดถึงว่าต้องจำคุกนานแบบนี้แต่ถ้าเกิดไม่มีใครมาประกันตัวเธอก็ ถูกขังอยู่นานอยู่เหมือนกันแหละอ่าจนกว่าจะมีคนมาประกันตัว ต่อมาจำคุกอ่านี่ความผิดแล้วบางโทษครับทั้งปรับทั้งจำคุกอ่าอย่างเช่น ค้ายาเสพติดเนี่ยถูกปรับเป็นเงินแล้วอาจจะถูกริบทรัพย์สินแล้วปรับเป็นเงินไปแล้วแล้วก็ต้องจำคุกสี่ปีห้าปีสิบปียี่สิบปีหรือตลอดชีวิตถ้าเกิดในกรณีที่ฆ่าข่มขืนฆ่าคนตายเนี่ยโทษจะค่อนข้างหนักหนักเหมือนกันนะอ่าแล้วก็หนักสุดก็คือ ประหารชีวิต อ่าประหารชีวิตเนี่ยประเทศไทยเราไม่ได้ประหารชีวิตนักโทษมา จริงๆนะ นานมากแล้วแต่ยังมีระบุไว้อยู่แต่เขาไม่ประหารเพราะเขาถือว่าอ่า อ่าคล้ายๆว่าบาปนั่นแหละเขาจะเปลี่ยนจากประหารชีวิตก็เป็นจำคุกตลอดชีวิตอ่าในตัวบทกฎหมายมีอยู่ประหารชีวิตแต่ปัจจุบันเนี่ยผ่านมายี่สิบกว่าปีสามสิบปีแล้วไม่มีนักโทษที่ถูกประหารจริงๆเลย อ่าซึ่งตรงนี้ก็ อ่าเป็นสิ่งที่ บอกไว้ให้รู้แต่ไม่แน่เหมือนกัน ในรัฐบาลชุดอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะนำกลับมาใช้โทษประหารชีวิตอีกครั้งหนึ่งในกรณีที่ผู้คนเนี่ยมีความประพฤติที่ชั่วกว่าเดิมก็อาจจะต้องกลับมาใช้โทษประหารชีวิตอีกปัจจุบันประหารชีวิตนี้ก็ใช้เป็นการจำคุกตลอดชีวิตแทนไม่ให้ออกมา โอเคไหมอ่าโอเคคราวนี้เรามาว่ากันในเรื่องของหนังสือเรียนหนังสือเรียนเธอก็สามารถดูได้ที่หน้า เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ แบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบเก้า อ่าอันนี้ของนกดารานะนกดาราไม่ยอมมาเอาสักทีนะครับหัวเราะคิกคักอยู่ในไลน์แต่ไม่ยอมมาเอาแบบฝึกหัดแล้วเธอจะทำยังไง อ่า มาดูหน้า ยี่สิบเก้า อ่าหน้า ยี่สิบเก้า สิบข้ออ่าเดี๋ยวครูจะไปดูกล้องใกล้ๆมองเห็นนะ อ่าปุ๊บเขาก็ถามเธอก็ตอบเลย ก็ให้วงกลม อ่าให้วงกลมค่อนข้างมืดหน่อยนะ ก็สิบข้อ โอเคนะ แล้วก็ส่งมาทางไลน์ สิบข้อนี้ก็เอามาจากบทเรียนครั้งที่แล้วกฎหมายจราจรแล้วกฎหมายทะเบียนราษฎร กฎหมายยาเสพติดให้โทษก็มาตอบสิบข้อเธอต้องผ่านครึ่งหนึ่ง วงกลมกับปากกาน้ำเงินนะเธอต้องผ่านครึ่งหนึ่งห้าข้อ อ่าเธอถึงจะผ่านหน่วยการเรียนรู้นี้เพราะเดี๋ยวพอหมดหน่วยการเรียนรู้นี้เนี่ยก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้เกี่ยวกับ เทศบาลเทศบัญญัติต่อไป อ่ะ เนี่ยอ่า ก็ส่งมาทางไลน์เหมือนเดิม โอเคนะก็ครูอยากให้เราเนี่ยป .หก แล้วตั้งใจอ่านตั้งใจทำหน่อยมันไม่ได้ยากถ้าเกิดข้อไหนเธอคิดว่าเอ๊ะคุ้นๆนะไม่แน่ใจนะเธอกลับไปเปิดหนังสือเลยกลับไปเปิดหนังสือเลยหน้าเจ็ดสิบห้าถึงหน้าแปดสิบหาคำตอบอ่านเลยเขามาจากในหนังสือเรียนทั้งนั้น โอเคไหม โอเคครูก็ขอจบ การเรียนออนไลน์แบบอัดคลิปลงวิดีโอ ลง YouTube นะ อ่าก็ขอให้นักเรียนเนี่ย ทำใบงานที่รับมอบหมายให้เสร็จแล้วก็ส่งในไลน์ส่วนตัวหรือไลน์กลุ่มสังคมป .หก นะครับครูก็จบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ